สวัสดีค่ะเพื่อนๆกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตู่ นันทิดาก้มย่อไหว้ชาวบ้านร่วมงานเอ๋ชนสวัสดิ์ ยืนหน้าสดรับแขกงานอดีตสามีล่าสุดตู่ นันทิดาก้มย่อไหว้ชาวบ้านร่วมงานมีลูกสาวเคียงข้าง เปิ้ลหัทยาให้กำลังใจตู่ นันทิดาน้องเพลง ลั่นความสูญเสียเกิดขึ้นกับตนเพียงแต่ไม่กระทันหันแบบนี้เข้าใจความรู้สึกเลย กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันมันยาก ทุกวันนี้ตนยังแอบร้องไห้ แต่เป็นความจริงที่ต้องเผชิญ ฝึกจิตต้องเข้มแข็งและผ่านไปให้ได้ ถือเป็นอีกคนในวงการที่มีความสนิทสนมกับตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย หลังจากสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป เอ๋ชนสวัสดิ์อย่างกระทันหัน พอได้ข่าวเปิ้ลรู้สึกเข้าใจความรู้สึก สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเรา แต่เราพอทราบว่าพี่ตัวไม่สบาย แต่คุณเอ๋ไปแบบกระทันหัน เปิ้ลเข้าใจความรู้สึก พอได้ยินข่าวก็นึกถึงความรู้สึกของน้องเพลง นึกถึงความรู้สึกตอนเกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน ทราบข่าวตั้งแต่ตื่นตีสี่ ทราบตอนนั้นแล้ว แต่ไม่แน่ใจแล้วก็เฮ้ย ใช่หรอ เป็นไปได้ไง แต่ก็ไม่ได้เช็คข่าว เพราะมาทำงานตั้งแต่เช้า จนเราจัดรายการวิทยุ เราก็ทราบ เราสนิทกับพี่ตู่ เจอคุณเอ๋หลายครั้ง เขาเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี ลั่นเข้าใจความรู้สึกของคนสูญเสียจิตใจตอนนี้ เมื่อกี้คุยกันกอดกันบอกว่าจะมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะ เพราะช่วงพี่เปิ้ลสูญเสียพี่ตั้งแต่2 ปีที่แล้วพี่ตู่ก็ให้กำลังใจเรา เราเข้าใจความรู้สึก ตอนนี้พี่ตู่รับแขกเหนื่อย เราก็คุยกันบ้าง แต่ไม่ได้ลึกขนาดแบบนั้น แต่พี่ตู่บอกว่าเดี๋ยวไลน์เดี๋ยวโทรคุยกัน ส่วนน้องเพลงได้คุยกันก็บอกน้องว่าเข้มแข็งนะลูก น้องหนุนก็มาคุยกับพี่เพลงนิดๆหน่อยๆ แต่คิดว่าน้องเพลงเข้มแข็งถึงมันจะยาก อย่างเรา2 ปีกว่าแล้วแต่ละวันมันยาก แต่ต้องผ่านไปให้ได้ เราต้องเข้มแข็ง เรามีลูกต้องดูแล เรามีหน้าที่การงานหลายๆเรื่องที่ต้องทำ ฉะนั้นถ้าไม่เข้มแข็งมันจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำอะไร ก็ดีนะ มันฝึกจิตให้อดทน ฝึกความเข้มแข็ง ทุกวันนี้ยังร้องไห้คนเดียว แต่ต้องฝึกให้อดทน เราก็ร้องคนเดียวบ่อย แต่ต้องฝึกค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง คิดหลายๆอย่างว่านี่คือความจริงมันเกิดขึ้นจริง มันคือความจริงที่เราต้องยอมรับและเผชิญ มีอะไรบ้างต้องทำและดูแลต่อ ต้องไปให้ได้ ถามว่าเราผ่านแต่ละวันมาได้ยังไง บางวันยังงงเลยว่ามันผ่านมาได้ยังไง เชื่อว่าถึงเวลานั้นทุกคนเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวในชีวิตแตกต่างกันไป แต่ละคนมีวิธีของตัวเอง เปิ้ลก็มีลูก2คนต้องดูแลเขาเห็นเขานึกถึงเขา ก็ต้องผ่านไปให้ได้ ก็มีพึ่งธรรมะบ้าง ทำให้ใจเย็นลง และทำให้เรารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ ในชีวิตของเราที่ต้องเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเอ๋ชนสวัสดิ์ได้เคยสมรสกับตู่นันทิดา นักร้องชื่อดังของคนไทยทั้งคู่มีพยานรักด้วยกันชื่อน้องเพลง ชนธิดาอัศวเหม ด้านการเมืองตู่นันทิดาได้ก้าวเข้าสู่วงการเมือง เข้าร่วมเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชน และในปีพ.ศ. 2547 ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค โดยภายหลังปี 2563 ตู่นันทิดาได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการในนามกลุ่มสมุทรปราการ โดยได้รับการสนับสนุนจากชนสวัสดิ์อัศวเหม ขอขอบคุณข่าวจาก Trusto Media ค่ะ